สวัสดี FC ฮักแพงกันเมิดสู่ผู้สู่คนเด้อ บ่ว่าฝั่งไทย ฝั่งลาว หรือต่างประเทศ กะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องน้องอ้อมบ้านนาอีกแล้วเนาะ พบพ้อกับน้องอ้อมในมื้อนี้ ก็ในบรรยากาศยามแลงอย่างเช่นเคยเนาะ มื้อนี้น้องอ้อมก็จะพาพ่อแม่ป้าลุงเข้าไปหาแม่น้องปลาวาฬเนาะ ไปหาเพิ่นว่าเพิ่นได้น้ำส่างแล้วเนาะ ได้ยินเพิ่นว่าเพิ่นน้ำส่างเพิ่นขุดนะมันออกแล้วเนาะ มื้อเช้านี้น้องอ้อมไปเบิ่งกะย่างไปเบิ่งแป๊บหนึ่งเนาะ ก็ โอ้ เห็นน้ำออกแล้วเนาะ เพิ่นขุดบ่ถืกน้ำ บ่ถืกบ่อนเนาะ พ่อแม่ป้าลุงเอ้ย เดี๋ยวน้องอ้อมจะสาธิตให้เบิ่งเนาะ บ่อนเพิ่นขุดนะ สมมุติแผ่นดินนะนี่นะ เพิ่นขุดหม่องนี้ ขุดหม่องนี้นะ แต่น้ำมันจะอยู่ข้างๆ กันเนาะ บ่อนที่น้ำออกแล้วเพิ่นเจาะ เจาะ เจาะเข้าไปข้างในแล้วมันจึงเห็นน้ำ พ่อแม่ป้าลุงเอ้ย น้ำก็ออกได้หลายเติบแล้ว แล้วน้องอ้อมจะพาพ่อแม่ป้าลุงไปหาเพิ่นเนาะ ก็อย่าฟ้าวเบื่อกันเด้อ ที่น้องอ้อมไปหาแม่น้องปลาวาฬคู่มื้อเนาะ ก็ช่วยรับชมรับฟังคลิปน้องอ้อมแน่เนาะ ก็อย่าฟ้าวเบื่อกันเนาะ ที่น้องอ้อมเข้าไปหาแม่น้องปลาวาฬคู่มื้อเนาะ ก็บางมื้อก็เข้าไปแทบสิคู่มื้อ บางมื้อก็บ่ได้เข้าไปเลยเนาะ พ่อแม่ป้าลุงเอ้ย อ้อมก็คันว่าเพิ่นอยู่เฮือนบ่อะไรแบบนี้ น้องอ้อมก็เข้าไปอัปเดตเบิ่งเนาะว่าน้ำส่างเพิ่นออกหรือยังเนาะ พ่อแม่ป้าลุงเอ้ย ก็อย่าฟ้าวเบื่อกันเนาะ ก็ถ้าเบิ่งนำกันว่าเพิ่นจะได้ใช้น้ำ น้ำเพิ่นจะออกหลายหรือบ่หลายเนาะ พ่อแม่ป้าลุงเอ้ย น้องอ้อมก็ตามที่น้องอ้อมฮู้เนาะ น้องอ้อมไปเบิ่งมื้อเช้านี้ ตามที่น้องอ้อมเห็นมื้อเช้านี้ฮะ ก็ออกยังบ่ทันหลายเนาะ เพิ่นขุดตอนคืน แล้วก็ตื่นเช้ามาก็เห็นน้ำเนาะ พ่อแม่ป้าลุงเอ้ย น้ำก็ยังออกบ่หลาย แต่ว่าเย็นเย็นเนาะ น้ำอันน่ะ บ่าวนาตักขึ้นมาลองเบิ่งนะ เย็นแล้วก็ใสพร้อมเนาะ เพิ่นขุดบ่อน้ำบ่ถืกบ่อนมาเนาะ พ่อแม่ป้าลุงเอ้ย เพิ่นขุดบ่อนหนึ่ง บัดมันจะมีข้างๆ มาเนาะ แบบเพิ่นสมมุติเพิ่นขุดหม่องนี้ แต่ว่ายับมาอีกหน่อยหนึ่งเนาะ มันจึงจะเห็นบ่อนน้ำออกแล้ว เพิ่นก็เจาะเจาะเข้าไปนะ บ่าวนาเป็นเจาะเจาะเข้าไปเรื่อยๆ จนฮอดถ้ำน้ำ แล้วก็เห็นน้ำออกมา น้ำพุ่งขึ้นมาเลย บ่าวนาว่าเมื่อคืนนี้แหละ น้องอ้อมจะพาพ่อแม่ป้าลุงไปหาเพิ่นเนาะ แต่ว่าจะเห็นแต่แม่น้องปลาวาฬเนาะ น้องอ้อมไปเห็นเพิ่นมาหลิ้นในเฮือนสาวจอยเนาะ เดี๋ยวน้องอ้อมจะพาพ่อแม่ป้าลุงไปหาเพิ่นเนาะ พ่อแม่ป้าลุงเอ้ย ก็อย่าฟ้าวเบื่อฟ้าวหน่ายกันเนาะ ที่น้องอ้อมไปหาแม่ ได้แม่น้องปลาวาฬคู่มื้อคู่มื้อเนาะ คันว่าวันเสาร์วันอาทิตย์ก็จะเห็นแต่น้องอ้อมไปแบบอยู่เฮือนบ่หรือแบบนี้เนาะ ก็จะได้ไปหาอยู่หากินกันละมื้อวันเสาร์วันอาทิตย์ ช่วงบ่ได้ไป ช่วงไปโรงเรียนก็ยามแลงมาก็บ่ฮู้สิไปไส ก็ไปหาแต่แม่น้องปลาวาฬนี่แหละ พ่อแม่ป้าลุงเอ้ยเนาะ คันว่าจะไปทางไกลก็ไปบ่ได้เนาะ คันว่ามาแต่โรงเรียนยามแลงก็ค่ำแล้วเนาะ พ่อแม่ป้าลุง เดี๋ยวน้องอ้อมจะพาพ่อแม่ป้าลุงเข้าไปเบิ่งน้ำส่างแม่น้องปลาวาฬเนาะ ไปเบิ่งว่ามันออกหลายแล้วหรือยัง น้ำมันใสส่ำใดเนาะ ก็ไปกันเลย เบิ่งเนาะ เด็กน้อยพากันมาหลิ้นแซวๆ อยู่ โอ้ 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 พู้นน่ะ ปีนละขัวแล้วบาดนี้ เด็กน้อยเนาะ ก็พากันมาหลิ้นอยู่แซวๆ เนาะ ไล่หยอกตอกตีกันหลิ้น โอ้ พู้นน่ะ แซวๆ เนาะ น้องอ้ำน้องออนเนาะ เสือสร้างแล้วก็น้องเค้กน้องแป้ง ปลาวาฬเนาะ แล้วก็น้องพัดตู่หลายคนเนาะ พากันมาเลาะหลิ้นพุ่นน่ะ ผู้พุ่น เดี๋ยวน้องอ้อมจะพาพ่อแม่ป้าลุงย่างเข้าไปหาแม่น้องปลาวาฬกันเนาะ ตอนนี้กลับมาฮอดเฮือนแม่น้องปลาวาฬแล้วเนาะ เดี๋ยวจะพาพ่อแม่ป้าลุงย่างไปเบิ่งน้ำส่างก่อนเนาะ ว่ามันออกหลายแล้วหรือยัง หรือว่ามันแห้งแล้วบ่เนาะ น้องอ้อมย่างมาเบิ่งเช้านี้ก็ได้อยู่ประมาณถังปลายพุ่นแหละเนาะ ป้าเบิ่ง อันนี้หมากแตง อู้ อู้ หมากนี่ใหญ่เลยเนาะ เอามาเบิ่งมื้อนั้นยังน้อยๆหนึ่ง นี่ปิดเลยแต่ <laughs> ปิดบ่ได้ โอ้ เบิ่งนี่ใหญ่แล้วเนาะ โอ้ มีอีกหน่วยหนึ่ง นี่ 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 เอามาเบิ่งมื้อนั้นยังบ่ได้ใหญ่เนาะ บ่ได้ปิดมันดอก ปะไว้มันใหญ่พอดีตำเลย ใหญ่จักหน่อยกะ โอ้ น้องอ้อมมาสองมื้อนั้นยังน้อยกว่านี้เนาะ แตงเพิ่น เป็นหมากใกล้จะได้กินแล้วแหละบาดนี้ฮะ น้อยก็เด็กน้อยกินเบิดก่อน <laughs> ใหญ่เนาะ โอ้ เอาน้ำมาอึไว้เลย น้ำออกหลายอยู่บ่ เบิ่งดู เพิ่นยังสิขุดลงอีกหรือบ่เนาะ น้องอ้อมก็ยังบ่ฮู้เนาะ คันว่า อู้ หั้นเด้ น้ำออกแล้วนะฮะ หั้นเด้ น้ำออกแล้วเนาะ พ่อแม่ป้าลุง เด้น้ำ เห็นน้ำเต็มๆแล้วเนาะ มามื้อนั้นยังน้อยกว่านี้ได้ประมาณถังปลายพู้น คันว่าขุดออกไปให้ทางพี้มันต่ำกว่าทางนั้น มันก็จะไหลออกมาเนาะ พ่อแม่ป้าลุงเอ้ย เนาะ โอ้ น้ำออกแล้ว ได้ใส่น้ำแล้วแหละบาดนี้ฮะ แล้วน้องอ้อมจะพาพ่อแม่ป้าลุงไปถามแม่น้องปลาวาฬเนาะ ป้า คันว่าน้ำออกหลายๆ ก็ใส่ท่อนำเนาะ เพื่อให้มันบ่เป็น ให้มันเป็นกันเจือนไว้ แล้วก็มันจึงอันนั้นเนาะ พ่อแม่ป้าลุงเอ้ย แต่ว่าบ่มีผู้ใหญ่ใจดีท่านใดซอยเพิ่นแหน่บ่ ซื้อท่อบ้องใหญ่ๆนะมาใส่นี่เนาะ พ่อแม่ป้าลุงเอ้ย ดีน้ำออกแล้ว เห็นบ่ อันนี้ข่อยบ่อยากเห็นปานใดเนาะ มันเลิกแล้ว อาจจะฮอดแล้ว 3 เมตร ขุดลงไปอีกเนาะ โอ้โห บักเลิกๆเลย เนาะ เดี๋ยวจะพาพ่อแม่ป้าลุงไปหาเพิ่นเนาะ บ่าวนาคไปเฮ็ดเวียกบ่เนาะ คือบ่เห็น โอ้ โอ้ หมากแตงตัวนี้ ไงละ <laughs> อันนี้นี่ดิ โอ้ ใกล้จะได้กินหมากแล้วแหละแม่น้องปลาวาฬบาดนี้ ยังมีอีกเนาะทางพู้น เดี๋ยวจึงพาพ่อแม่ป้าลุงไปเบิ่ง หาเพิ่นก่อนเนาะ โอ้ กินอ้อย ป้า สบายดีแม่น้องปลาวาฬ โอ้บ่าวนาไปเฮ็ดเวียกบ่
โดยเฮ็ดเวียก
ไปเฮ็ดเวียกยังบ่าวนามื้อนี้
ตัดอ้อย
ไปตัดอ้อย อ๋อไปตัดอ้อยใช่อันนี้
อ้อยเขาเรือน้อยหนึ่งนะ
อ๋อเพิ่นให้ไปเล่มให้ อ๋ออ้อยเรือน้อยหนึ่งแล้วเพิ่นให้ไปเล่มให้เนาะ
ตัวนี้นี่
พากันกินข้าวแลงกับหยังเด้มื้อนี้
มีสิ้นแห้งเลย
อ๋อชิ้นแห้ง
เด้อ
ซื้อเอาบ่
เลยซื้อวาน
ซื้อแต่วานนี่อ๋อซื้อแต่วานนี่เนาะเจ้าบ่ได้ไปน้ำลาวเนาะซะแปลว่า
บ่ได้ไปน้อยเดียว
ไปมันอ้อยน้อยเดียวนึงก็เลยบ่ได้ไป
เด้ออ้อยน้อยเดียว
อ๋อ อ้อยน้อยเดียวเนาะ ก็บ่ได้ไปมื้อนี้ก็อยู่เฮือนอีกแล้วแม่น้องปลาวาฬ
เฮือน
เนาะเพิ่นขุดเมื่อคืนนี่บ่น้ำฮะ
มันพุดพักพุดหยัง ขุดมือขุดแต่คืนนี่พูดแล้วก็บ่ได้ขุดอีกเท่า
สิขุดลงไปอีกอยู่บ่อันนี้ฮะ
ขุดอะไรเนาะ
ขุดลงให้มัน
มันยังออกบ่แห้ง
แบบให้มันเลิกกว่าหูน้ำหั้นนะให้มัน
ขุดลงอีก
อ๋อขุดลงอีก
ขุดลงอีก
อ๋อเห็นเมื่อคืนนี้น้ำ
ฮักก็เห็นเมื่อคืนนี่นะฮักก็ออกคืนนี่นะ
โอ้ฮักออกคืนนี้แบบ มันเบาหน้าลงไปฮอดลุ่มนั่นก็ได้ถามเพิ่นบ่แบบว่ามันตอนใกล้จะฮอดน้ำมันรู้สึกเย็นๆบ่ได้ถามเพิ่นบ่
เย็นนั่นแหละ อัน
อ๋อ
วิทย์ดินดานละดินดากละมันขุดง่าย
อ๋อคุณง่ายเห็นน้ำแล้วเนาะมา
เจาะเข้าไปเป็นถ้ำเข้าไปจังได้เห็นอัน
อ๋อเจ้าเป็นถ้ำเข้าไปจึงเห็นหูน้ำ
ขุดลงบ่ซึ้งมันว่าจ้ะ
บ่แบบน้องอ้อมสังเกตเบิ่งปุ๊บเจาะเข้าไปข้างเบื้องซ้ายเนาะข้างเบื้องขวาเนาะปกติต้องยับมาอีกหน่อยหนึ่งเพื่อให้มัน
ต้องยับมา
จะแบบข้างๆกันเลยนะแบบชิดๆกันเลยนะบ่อนจะขุดนะจะต้องยับออกไปอีกหน่อยหนึ่งเนาะ
คันขุดวางนี่นะบ่มี
อ๋อแบบมันก็เจาะไปอีกเฮาก็เจาะไปอีกเนาะให้มันถึงน้ำเนาะ
เจาะไปอีก เจาะไปอีกจะได้ออกขุดลงสิขุดลงอีกอยู่
อ๋อจะขุดลงอีกอยู่
ขุดลงลึกๆประมาณอีกปอกหนึ่งพู้นแหละ
ขุดลงลึกๆเนาะ บอกหนึ่งแล้วโอ้ขุดลงไปอีกบัดนี้ก็
ขุดลงไปอีก
คือสิออกลายอยู่ดอกเนาะบัดนี้
ก็สิออกยามแรกมันก็สิบ่ลายไปแล้วก็ออกสำสางนะพอได้ไว้ใส่
โด ยคันว่าออกก็ออกบ่หลายก็
พอได้ใส่อยู่
เฮาก็ไปให้มันได้หลายๆจึงตักบัดเดียว
ก็บ่แล้วก็พอได้ตักใส่อยู่แบบมันตักไว้ใส่นะมันก็ออกไปเรื่อยๆหั่นแหละ
อ๋อลืมนี่ไม้เนาะ นี่ไม้เฮาก่อน
มันก็ออกอยู่ ก็พอได้ใส่อยู่แต่ว่าแต่ดีกว่ามันบ่มีบ่อนไปตักค่ะดิซะ
อ๋อ
เอาก็
อ๋อมันก็พอได้ใช้อยู่เฮาก็
มันยามกลางคืนมันก็ออกยามกลางเว้นมันก็ผู้ใดเท่าหน้าพ้นเพิ่นมันก็สิออกอยู่
โดยยามฝนมันก็อาจสิหลายอยู่
มันสิลายแล้วบัดนี้
ยามฝนเจ้าก็ต้องหาแนวมาปลูกไว้เนาะเฮ็ดให้มันนุ่นๆขึ้นนะบ่ให้น้ำเปื้อนไหลลงไป
ก็สิเอาโทรศัพท์ก็สิถมก็ค่ะ
บ่ให้ทางปากมันนุ่นๆขึ้นบ่ให้
ก็ปอกเกือบปอกหนึ่งไม่ได้ใส่เพียงพี่พอวิทย์เด็กน้อยหั่นแหละ
อ๋อ โดยให้มันวิดอีกหน่อยเนาะ
ให้มันวิทย์เด็กน้อยหั่นแหละ
ท่อก็บ่มีใส่เนาะท่อแบบ
ให้วิทย์เด็กน้อย
นั้นเนาะค่ะ คันว่าใส่ท่อมันก็อันนั้นอยู่เฮาเฮ็ดสูงขึ้นมาอีกหน่อยหนึ่งให้เพียงหัวเข่าเนาะเด็กน้อยจึงบ่ อันนั้นเนาะ
มันวิทย์เด็กน้อยแล้ว
เป็นไง
วิทย์เด็กน้อยก็บ่ได้แล้ว
เห็นน้ำเมื่อคืนนี้ก็
นี่แหละ มันก็เห็นเมื่อคืนนี่ก็บ่ทันได้
<laughs> ใสอยู่เนาะน้องอ้อมเบิ่งนี่
ใสงามอยู่เลย
ใสงามอยู่เนาะ
บ่ได้หน่อยได้หามจอเขาไปเป็นถ้ำ
โดยเจาะเข้าไปข้างใน เจ้าแบบเจ้าขุดแบบบ่เชิงกับหูน้ำหั้นนะเจ้า
นั่นแหละ
ยับมาอีกหน้อยหนึ่งกะ เจ้ายับมาทางซ้ายทางขวาอีกหน้อยหนึ่งอาจสิถึง
หัวอีกน้อยหนึ่ง
โดยจะบัดยับมาทางซ้ายหลายโพด
ทางซ้ายก็มีน้ำมันออกทั้งสองขา
โดยมันออกทางสองข้างแบบ
มันต่อกันนะดิทั้งซ้ายทั้งขวามันออก
โดย ย่านว่าน้ำมันไหลมาแต่ทางใต้หรือทางเหนือ
แต่ศีรษะนั่นแหละ น้ำมันมาจากทางนี้ทางขวานี่
โอ้ โอ้น้ำมันมาจากทางขวา
ก็สิมาจากขาเดียวกันนี่ก็ได้
โดยมันจะมีหวยไหลลงมาแต่นี่เนาะ ก็ถึงคันว่ายับไปอีกหน้อยหนึ่งก็อาจสิเชิงกับ
สร้างของ
สางของสาวจอยเลยก็สิมีน้ำแบบเจ้าบัดยับออกมา
เออสิเนี่ยมาบ่า หัดยับไปหุ่นโพด
โดยยับมาออกน้อยไกลไกลโพดแบบยับไปอีกข้างเมืองครัวก็อาจจะพอน้ำมันเป็นสายห้วยแบบเชิงกับของสาวจอยหั้นนะ
นั่นแหละ เนี่ยเขาบ่ได้หยาบแม่เนาะ เนี่ยเขาบ่ได้หยาบเขาขุดลงไปซื่อ
โดยแบบเฮาบ่ได้ยามเนาะเฮาขุดลงไปเรื่อยๆเลย
ขุดลงไป
พาเนาะ มันก็ดีใจแล้วได้ใส่น้ำแล้วได้เห็นน้ำแล้วเนาะตอนนั้นก็แบบว่าเห็นน้อยเดียวก็
โอ้ย เออ ดีใจใช่ไหม ตอนนั้นก็ฮอดแต่บ่อยากขุด
โดยแบบว่าเห็นน้ำน้อยเดียวก็
ก็พอได้ไว้ใช้อยู่แล้ว
โดยก็ว่าเฮาขุด็ลงไป
นี่ก ใช้ดี
เห็นน้ำซำนี้ก็พอได้ใส่อยู่มัน
จังหน่อยหน้าพ้นก็มันก็สิมีอีกอยู่ดอกน้ำ
โดยมันก็สิใส่บ่ทั่วน้ำตัวนั้นเนาะเพราะว่าตัวนั้นมันเป็นสายห้วยอยู่แล้วเนาะ
นั่นก็บกคือกันแล้วตักมือละน้อยคือกัน
อ๋อบก
บกคือกันแล้ว
อ๋อคันว่ายามฝนน่ะเต็มแล้วได้น้ำอะนะ
เออนี่ก็สิยามพ้นก็สิเต็มไปกัน
โดยยามฝนก็เหลือใช้พู้นแหละบัดนี้หายามฝนก็สิทางใช้ดอก
พอได้ใช้
ยามฝนก็จักสิได้ใช้น้ำสางหรือได้ใช้น้ำฝนกันแน่บัดนี้
เออมีแนวโต่งก็ใส่น้ำพ้น
โดยก็
หาแนวโต่งมาใส่
เฮือนเป็นหลังคาอยู่เฮาก็ตรงๆเอาเนาะ
เขาก็ต้องโต่งแล้วน้ำพ้นน้ำสาง
โดยคันว่าฝนตกแฮงก็ตกเอาน้ำฝนใส่น้ำเนาะ
ใส่ได้แล้ว น้ำใส่น้ำต้องใส่
<laughs> ยามฝนก็เหลือใส่พู้นแหละน้ำ
เออ
อืม
เอาไปใส่น้ำแรง
ซุมื้อนี้ก็ยังไปตักเอาน้ำอยู่พุ่นเนาะมาหดกกมักพริกกกมักอันนั้น
ตักเอาอยู่พุ่นนะยังไม่ได้แล้วคันเลิกก็ตักอยู่ใน
โดยคันว่าแล้วก็ตักในนี้ก็สิบ่ทั่วแล้วอันนี้มันยังบ่ออกหลายเนาะ
เออเขาก็ไว้ใส่ไว้ยังแน่แล้วเอาอยู่พุ่นแน่อยู่พี่แน่แล้วก็คันมันหลายพุ่นแล้ว
โดยก็ โดยซ้ำๆเขาเฮ็ดหัวก็ยังอีกหึงพู้นแหละเพื่อ
คันว่ามันบ่พอใส่ก็เฮาก็บ่ฮดเฮาก็ ไว้ใส่
โดยก็หดน้ำแล้วมื้อละน้อยมื้อแบบมื้อละน้อยหั้นแหละ
อันนั้นแหละมือละน้อยมือละยังมันยังเป็นของเฮาเฮาก็ไว้ใส่ยาก
โดย ซ้ำๆเขาเฮ็ดหัวก็ยังสิหึงอยู่ดอกเฮาก็หดไปก่อนเพื่อเฮาสิได้ หาเฮาหดตัวนั้นเอาน้ำตัวนั้นมาหดก่อนตัวนี้มันก็อาจจะออกหลายเนาะบัดนี้เนาะเพราะว่าเฮาตักมันดุหลายมันก็จะออกบ่หลายเนาะ
เอาน้อยหน้าพ้นตกใส่มันก็สิซึมสิหยังไปนำนี่
อ๋อยามฝนกับมัน
น้ำฝน
อันนั้นเนาะพ่อแม่พ่อลุงเอ้ย
เด้อ
บ่าวนาก็ไปเฮ็ดเวียกวันนี้
เฮ็ดเวียกนี่
เจ้าก็อยู่เฮือนสองมื้อแล้วบ่นี่
คันได้ขุดลีนสองมือก็คือสิแล้วอยู่นะ
คันว่าได้ขุดอีหลีก็มื้อเดียวก็สิถึงแล้วคันเราแบบตั้งใจขุดหั้นนะ
มือสองมือแล้วคันเฮากวาดขึ้นเบิดก็ ก็สิพอมันถึงน้ำแล้วมันถึงนี่เคยล่างคือกวาดออกไปนี่นะ
โดยค่ะว่าเราขุดลงไปอีกบัดให้เราแบบขุดลงไปฮอด2-3นาทีให้เราขึ้นมาแบบนี้หั้นนะแบบเขามีผู้ใหญ่เพิ่นเป็นห่วงแบบเพิ่นบอกว่า
ขึ้นมา มันก็สิขึ้นมา
บ่ให้อยู่เฮิงคันว่าเฮาลง
เออ
เฮาขุดลงลึกส่ำใดอากาศมันแฮ่งสิบ่มีหั้นนะ
ก็
อันก็ใครอย่างหนึ่งเนาะที่เพิ่นขุดกลางคืนเนาะค่ะว่าขุดกลางเว็นนี่อาจจะบ่ได้เนาะมันแดดแรงเนาะ
ขึ้นอยู่ ขุดกลางคืน ฮ้อน ขุดกลางคืนไปขึ้นมาอยู่
ยามกลางคืนมันก็จะมีอายน้ำหมอกแล้วก็
ขึ้นมาอยู่
ลมเข้าเทิงอยู่เนาะ
ถึงอยู่
<coughs> แบบว่าน้องอ้อมเห็นเพิ่นขุดในแบบเพิ่นว่าประมาณชั่วโมงหนึ่งจึงขึ้นมาแบบ
เออแต่กี้มันบ่ทันได้เลิกเด้
โดยมันบ่ทันได้เลิกแบบอันนี้ใครมาแล้วขุดลงไปเรื่อยๆมันจะเลิกลงไปแล้วมันจะบ่มีอากาศนะแบบมันบ่มีอากาศหายใจแล้วก็ย่านแบบเป็นลมแบบเราหายใจบ่ทั่วท้องแล้วก็สิเป็นลมทั้งลม
มันเลิกเด้ เออ เป็นหยัง เออผู้หนึ่งบัดอยู่เทิงผู้หนึ่งบัดอยู่พี่ นี่เพิ่นอยู่เทิงเฮือนเพื่อกล่อมปลาวาฬนอนนี่
โดย ไปผู
เลิก้
ทางอยู่ทางเทิงผัดบ่ได้อยู่นั่งบอกน้ำซ้ำเนาะ
ก็คือว่าแล้วเฮากับพ่อน้ำคืนนี่มันก็สิอาจสิบ่ทันได้แห้งปานใดดอก
โดยก็ขุดลงไปให้มัน
ลงไปอีก
วิดรูน้ำจักอันศอกหนึ่งมันก็สิทางรูน้ำมันก็จะไหลลงมาทางต่ำแล้วมันก็จะหลายขึ้น
เฮาก็คอยตักเอาเรื่อยๆแหละ
โดย
ว่ามันอยู่ในเฮือนเฮาก็ยังดียังว่าโชคดีเนาะออนมีในดินเฮาหั่นน่ะเนาะ
โดยก็ยังโชคดีอย่างหนึ่งที่มันอยู่ในดินเฮา
เออ อยู่ในดินเฮาเนาะมันเฮาผัดบ่มีอันเฮาผัดบ่ได้ถังอะนะเนาะคันเฮามีเงินถังยังว่าถังอยู่ไสก็มีเนาะเลิกก็มี
โดยคันว่า คันว่าเฮามีเงินทางก็เพิ่
20 กว่าเมตรพุ่นน่ะ
นยังหาตาน้ำข้างในแบบกวดหาข้างในแล้วรู้ว่าตำแหน่งมันอยู่หม้องใดแล้วก็หม้องใดเนาะ
มันก็เลิกหั่นเด้
แล้วก็เฮาสิ
อันนี้ยังดีมันยังบ่เลิกปานใดเด้ก็ยังดีที่เทิงอยู่
โดยคันว่า อู้คันว่ามันบ่อนมันบ่มีแท้ๆนะ
มันก็เลิก
มีน้อยนะมันสิเลิกเด้อันนี้ยังว่า
คือของน้อง 20 เมตร20ปลายเมตรเนาะ
โดย24 25พู้นแหละ
อันนี้ก็20ปลายเมตรอันนี้ยังดียังบ่เด่น
แบบอันนี้ยังบ่ฮอด 5เมตรได้ดิห่าเจ้ายังโชคดีน้อยนึงเนาะ
ยัง ก็ยังดี ก็ยังอยู่ในดินเฮาเองยังสบาย
โดยแบบคือของ ข้างเฮือนสาวจอยเพิ่นทางนะประมาณ10เมตรฮอดน้ำเลยเนาะ
10ปลายเมตรฮอดแต่ว่า อย่างละ20 เมตร
15เมตร
15 เมตรนะฮอด
15 16นี่แหละคือว่า ฮอดน้ำแล้วของเจ้ายังโชคดีได้นี่ประมาณ 3 เมตรหนึ่ง
เออ ก็นั่นแหละยังโชคดียังอยู่
ฮอดน้ำแล้วโอ้
ในอัน ยังอยู่ในดินเฮาเองพอได้ไว้ใช้เนาะ
โดยก็ยังว่าโชคดีอีกอย่างหนึ่งมัน
อืม
ตรงกับชายหวยน้ำแน่เนาะมันจึงสิมีน้ำ
เป็น
ก็ยามอันนี้มันก็ เฮาขุดลงไปตื้นๆกับพ่อน้ำแล้วนี่นะ
ทางเบิ่งเขาถางของน้องนี่เขาก็สี เลิกอยู่ก็ได้
อ๋อของสาวนี่ก็สิทางคือกัน
อันนี้เขาเจ้าก็สีทาง
อ๋อคันว่าบ่ทางก็บ่ฮู้สิไปใส่น้ำใช้ได้บาดเลยเนาะ
เขาเจ้าก็สีทางคือกัน
อืม
ก็เลยคุดเบิ่งอะนะก็ยังดีของเฮายังตื่นแหน่น้อยหนึ่ง
โด ยคันว่า
พอได้คุดเบิ่ง
ทางนี้บ่ทางนี้บ่มีน้ำก็เจ้าก็ต้องจำเป็นได้ไปหาอยู่เฮือนน้องอ้อมแล้วคันว่าเพิ่นตันหัวไว้กันเนาะ
เออ เออก็ไปหาอยู่พุ่นแล้ว
โอ้คันว่าไปหาก็ยังโชคดีอีกอย่างหนึ่งมันอยู่ในดินเฮาแล้วก็มีน้ำให้เฮาได้ใช้เนาะน้อยก็
อยู่ในดินเฮา น้อยก็อย่างมัน ออกไปเลย
เฮาก็พอได้ใช้ไปแต่ว่ายามพ้นก็จะหลายอยู่เนาะ
หลายอยู่ดอกยามฝน
ก็ยัง
มาใส่โถใส่หยังเฮ็ดได้ดีไว้ก็พอได้ใส่อยู่แล้ว
โดยก็
ก็เฮาบ่ได้ถังคือเขาเนาะเขาก็บ่อึดและน้ำถังเนาะ
โดยคันว่า
น้ำถัง
มันอยู่ในดินเฮาขยันขุดลงไปเรื่อยๆก็พอน้ำ
ก็ดีแล้วมันบ่ได้เลิกบ่ได้
<coughs> เทวดาเพิ่นอาจจะเห็นใจเนาะแบบว่า
ก็บ่มีเงินถังเขาก็อาจสิให้เฮา
โดยเพิ่นก็โอ้เอาน้ำให้ <laughs> อันนี้ก่อนว่าแล้ว <laughs> ความคิดของน้องอ้อมได้เนี่ย
ตอนแรกก็ว่าสิบ่ขุดแล้วตอนแรกก็ได้ ตอนแรกก็ว่าสิบ่ขุดแล้วตอนแรกก็ได้มันผัดบ่มีอันใส่
<coughs> โดยตัวแรกก็ว่าสิบ่ขุดแล้ว แต่เจ้าแบบยังว่าสัมผัสในนั้นอุ่นเรียกว่าบ่
อุ่นน้อยนึง
แบบความคิดของเจ้าในนั้นแบบย่างไปในนั้นแหละมันอุ่นบ่
เลยอุ่น
โดยแบบย่างไปทางอื่นนี่บ่ได้อุ่นแบบในบ่นั่นบ่
ก็บ่ได้อุ่นเนาะหั่น ของเขาไม่ตู้กับบ่มีนะ มีมันหักลึกว่าสิ
อ๋อ เลิกแบบ
มันลึก
คันว่ามันบ่อนใดมันตื้นให้เฮาย่างผ่านหน่อยหนึ่งมันจะ
มันสิบ่ลึก
เย็นเย็นแบบอุ่นๆน่ะนะแบบ
มันสิบ่ลึก
โดยมันสิบ่เลิก
ของเขาไม่ตู้ก็สิลึกอยู่
คันว่ามันอุ่นน้อยๆก็มันจะเลิกอยู่แต่นี่ เพิ่นยังว่าโชคดีเนาะเพิ่นก็
เอออยู่ในดินเฮาน้อยก็ตักน้อย
พาเห็นใจเนาะ
เออพวกสิเห็นว่าเฮาบ่มีเงินนี่แหละ
เทวดาเห็นใจ <laughs> โดยเทวดาเพิ่นเห็นใจเนาะแล้วก็
ก็ยังดีเฮือนก็ได้อยู่แหละน้ำสางก็สิได้ใช้แล้ว
โดยคันว่ามีน้ำใช้ก็สบายแล้วบัดนี้เฮือนก็ได้อยู่สบายแล้วเนาะ
สบายแล้ววัน โดย
เฮือนก็ได้อยู่สบายน้ำก็มีใช้สุทางใช้ดอกคันว่ายามพ้นก็
มีสางก็มีใช้ เออเฮาเฮ็ดไว้ดีๆก็สิใช้ ไปโดนอยู่
โดย
ปีหน้ามันมีเสื้อน้ำเสื้อหยังมันก็สิบ่แห้งง่ายดอก
โดยคันว่าปีหน้าปีในมันอาจจะหลายอยู่ดอกคันว่ามันเจ้าต้องปลูกต้นไม้ใช้น้ำ
มันออก นั่นแหละสิปลูกอยู่
โอ้ต้นม่วง ว่ามามื้อนะก็ว่าเห็นเป็นดอกมันหล่นบ่เลย
โลนก้นมาแต่ตูบใต้
อ๋อเจ้าหดน้ำมันจึงบ่หล่น ดอกมัน
ก้นมาตั้งแต่ เถียงมันลุ่ม
โอ้ดีแล้วมันยังบ่เหี่ยวนะมันยังเกิดเนาะ
ไม่ติดเลย
สองต้นบ่หรือสามต้น
สอง
โอ้สองต้นเนาะแล้วน้องออมจะพาพ่อแม่ปลาลุงย่างไปเลาะเบิ่งสวนเพิ่นก่อนก็มีหลายคนให้ถ่ายรอบๆแน่น้องออมก็
โดย ขายก็ต้อง
จะพาพ่อแม่ปลาลุงไปเลาะเบิ่งสวนก่อนเนาะบัดนี้
ไอ้กินก็
โอ้เดี๋ยวเพิ่นจะพาไปเบิ่งสวนเนาะ อู้มะเขือมะแตงเพิ่นกะ อันขยันเก็บแมงไม้ออกได้มันจึงบ่เหียนนี่เนาะแม่นกปลาวาฬ
หานอนกลางคืน
เออ <laughs> อ้อมกะสิขอโตเมื่อก่อนเลยเนาะบัดนี้เบิ่งสวนแป๊บหนึ่งกะสบายด
เอ้ย
ี เนาะเลาะเบิ่งสวนเพิ่นอู้ เครือมักแตงเพิ่นกะบ่ได้มันกะบ่ได้เหียนปานนั้นดอกเพิ่น ขยันเก็บนอนออกเนาะเก็บนอนแมลงว่ามันมาจึแมงตัวน้อยๆเหลืองๆหั่นนะ แมงหยังเก่าน้องออมก็บ่ฮู้ <laughs> ลืมแล้วเนาะ มันมาแบบมากินใบมันโอ้ ก็เริ่มเป็นหมากเป็นดอกแล้วเนาะ นี่ปลูกนำหลัง เบิ่ง งามได้เครือหมากแตงเพิ่น คันว่ามีน้ำฮดแฮงสิงามกว่านี้เนาะ อันนี้ก็บางมื้อก็ฮด บางมื้อก็บ่ฮดเนาะ มันก็ค่อนข้างจะมีตัวเขียวแน่เนาะ พ่อแม่ป้าลุงเอ้ย เพิ่นก็ขยันเนาะ ปลูกถั่วเบิดสวนไว้ให้ลูกให้เต้ากิน อันเด็กหมากแตงนะ อู้ เดี๋ยวหมากนะ เป็นหมากแล้ว บักพริกกะจนเก็บกินแล้ว บักพริกเพิ่นกะเผ็ดเผ็ดแท้ น้องอ้อมเก็บมากินนะ ก็พอได้กินนำเพิ่นแหละเนาะ คันว่าเบิ่งมันดก อันนี้มันกำลังเป็นใหม่เนาะ หมากพริก อันนี้ก็รอบๆ สวนของเพิ่นกะปลูก มีเครือหมากแตง หมากพริก หมากเขือ แล้วก็ผักอันนะฮะ ผัก จักผักหยังคนไทยเอิ้น น้องอ้อมก็บ่ฮู้ น้องอ้อมเอิ้นผักเสริมเนาะ <laughs> แล้วก็ต้นหมากม่วงนำเนาะ เพิ่นปลูกกันหลายอย่างหลายแนวเนาะ ว้า ก็อย่าพาเบื่อกันเนาะ พ่อแม่ป้าลุงเอ้ย ที่น้องอ้อมเข้ามาหาแต่แม่น้องปลาวาฬคู่มื้อคู่มื้อเนาะ ก็บ่ฮู้ทางจะไปแล้ว คันว่าจะไปทางอื่นก็ไกลเนาะ น้องอ้อมก็ข้าไปเฮียนนำแน่ พู้นแหละ เสาร์อาทิตย์พู้นแหละ จึงจะได้เห็นน้องอ้อมไปสถานที่อื่นนะ เดี๋ยวจะให้เบิ่งสร้างอีกเนาะ ความกว้างของมันก็ส่ำนี้เลย แล้วก็ปกติเพิ่นก็ต้องยับไปทางพุ้นเนาะ เพิ่นยับมาพี้หลายโพด เพิ่นยับไปพุ้นอีก มันอาจจะมีน้ำเนาะ น้องอ้อมก็สิจบคลิปไว้เพียงเท่านี้เนาะ บัดนี้ สำหรับคลิปนี้น้องอ้อมก็สิจบไว้เพียงเท่านี้ ก็ขอขอบคุณขอบคุณ FC ทุกคนเด้อ ที่เข้ามารับชมรับฟังคลิปน้องอ้อม ติดตามคลิปน้องอ้อมทุกคลิป บ่ข้ามโฆษณา ก็ขอให้อยู่ดีมีแฮง สุขภาพเข้มแข็ง ให้ร่ำให้รวย ปรารถนาสิ่งใดก็ขอได้สิ่งนั้นเด้อ สาธุเนาะ ถ้าน้องอ้อมเว้าผิดพลาดประการใดก็ต้องขอโทษขออภัยหลายๆ เด้อ สำหรับคลิปนี้ก็ขอกล่าวคำว่า สบายดี สบายดี พบกันคลิปหน้าเด้อ